และสำหรับจังหวะที่ 2 นั้นคือจังหวะชาชาชาจังหวะชาชาชานี่ก็จะยากกว่าจังหวะ begin พอสมควร ซึ่งการนับก็จะนับมากกว่าจังหวะ begin คือนับ 2 3 4 และ 1 2 3 4 และ 1 2 3 4 และ 1 อันนี้เป็นการ basic นะเป็นการเดินแบบ basic สำหรับจังหวะชาชาชานะครับก็จะยากกว่าจังหวะ begin พอสมควร เพราะนั้นการนับก็จะนับไม่เหมือนกับ begin ซึ่ง begin นับ 1 2 3 แต่จังหวะชาชาชานับ 2 3 4 และ 1 การยืนนะครับ ผู้ชายยืนพับจะต้องแยกเท้าให้ห่างกันพอสมควร น้ำหนักตัวอยู่ที่เท้าขวา เท้าซ้ายไม่มีน้ำหนัก แล้วก็เราจะเริ่มเดินและเริ่มนับโดยนับ 2 3 4 และ 1 2 3 4 และ 1 2 ทิ้งน้ำหนักสาย3ถ่ายน้ำหนักกลับมา พอ4แยกเท้าและชิด 1 แยกเท้า 2 3 4 และ 1 2 3 4 และ 1 คำว่าและในภาษาลีลาศหมายถึงชิดครับ สำหรับผู้หญิงก็เช่นเดียวกันนะครับ ยืนแยกเท้านะครับ น้ำหนักตัวอยู่ที่เท้าซ้าย เท้าขวาไม่มีน้ำหนัก มือก็เท้าเอวไว้เพื่อทำให้ตัวตรง แล้วก็นับ 2 3 4 และ 1 โดย ถอยเท้าขวาไปข้างหลังตรงๆ ทิ้งน้ำหนักไปเต็มนับ 2 ถ่ายน้ำหนักกลับมาที่เท้าซ้ายนับ 3 แล้วก็แยกเท้าขวาไปข้างๆนับ 4 เท้าซ้ายชิดเท้าขวานับและแยกเท้าขวาไปข้างๆนับ 1 ขึ้นหน้า 2 ถ่ายน้ำหนักนะครับ 3 ถ่ายน้ำหนัก แยก 4 ชิด 1 2 3 4 และ 1 หรือ 2 3 แยกชิดแยกแล้วแต่ท่านจะเข้าใจ 2 3 แยกชิดแยก 2 3 4 และ 1 ทำเช่นนี้แหละครับ 2 3 4 และ 1 2 3 4 และ 1 ต่อไป Under Arm Turn 4 และ 1 2 3 4 และ 1 Basic 2 3 4 และ 1 2 3 4 และ 1 ดู Under Arm Turn อีกครั้งครับ 4 และ 1 2 3 4 และ 1 ซึ่งเดี๋ยวผู้สูงอายุจะเต้นให้ท่านได้ดู ใน figure ต่างๆ ซึ่งเป็น figure เบื้องต้นง่ายๆนะครับ ขอเชิญเลยครับ
Pata Pata is the name of the dance we do down in Johannesburg way. And everybody starts to move as soon as Pata Pata starts to play. Pata Pata.
Ay mama, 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 ay mama. Sakukuka beganapsi patapa, sakukuka beganapsi patapa, sakukuka beganapsi patapa, sakukuka beganapsi pata. Every Friday and Saturday night is Pata Pata time.